ตอนนี้น้อง PLANKTON ก็ เล่นอะไรครับน้อง PLANKTON ก็คือทำถ้วยไอศกรีมยักษ์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูน้อง PLANKTON กันนะครับผม น้อง PLANKTON ก็เล่นน้ำทะเลเหนื่อยแล้วนะครับผมก็มานั่งเล่นทรายกันอยู่นะครับผมนี่ครับผมเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับผมตอนนี้ตักทรายใส่อะไรครับผม นี่ครับ โอ้กำลังเล่นทรายอยู่นะครับผมมีที่ตักทรายด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปถมขาน้อง PLANKTON นะมันจะถมสุกหรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาถมขาน้อง PLANKTON นะครับผม <laughs> เอาขาข้างนี้มาด้วยครับ จะได้ถมให้เป็นเต่านะครับผมนี่ครับผม นี่ครับ เพราะว่าผมเองครับมันถมได้อยู่แล้วครับ <laughs> จะออกได้หรือเปล่าแค่นั้นนะครับ <laughs> จะออกได้หรือเปล่าครับแค่นั้นนะครับ
ปีน ปีน
นี่ครับ <laughs> ไม่ต้องเอาออกครับเอากลับไว้อย่างนี้ถึงจะเย็นครับ
ผมคิวขวดมันคือเป็นอย่างนี้ค่ะมันไป
นี่ครับได้ขุดออกมาแล้วครับผมน้องแมงก็จะทำถ้วยนะครับทำให้มันแน่นๆนะครับผมแล้วเราก็จะ
น้องแพงต้อนเห็นปูยัง เห็นแล้วบอก ม้วนบ่ ลงจังไดจับมาให้แม่เบิ่งแน่ เอามันลงไปบ่ค่อยๆเอามันลงไป เห็นบ่มูเขาเล่นแก่
ใช่ครับพี่ปังปอนมาแล้วครับระหว่างที่น้อง PLANKTON เล่นดินอยู่ได้ปูมานะครับผม โอ้โห ปูตัวเล็กมากเลยครับตัวเล็กกว่าพ่อว่าเถียนอีกนะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวเราก็ปล่อยมันนะครับเราจับมาดูเล่นเฉยๆนะครับมาให้น้อง PLANKTON ดูนะครับผม นี่ครับ
นึกว่ามูเฮีย
นี่ครับผม PLANKTON ถั่วพู มาดูปะการังสิครับเราเจออะไรแล้วเราเจออะไรอีกแล้วครับ PLANKTON มาดูปะการังครับ นี่ เราเจอปะการังนะครับผม ใครเคยเห็นไหมครับมันอยู่ใต้ทะเลลึกนะมันหักออกมาซึ่งเรานำกลับไปไม่ได้นะแต่เราสามารถจับดูได้นะครับผมมันเป็น
จะร้องเพลงปากการังให้ดู
ร้องเพลงปะการังดิครับ ปะการัง <laughs>
ปะการัง
เอาโห นี่ครับผมน้องๆเคยเจอไหมครับปะการังมันจะอยู่ในทะเลลึกครับแต่เราเจอห้ามเก็บโดยเด็ดขาดนะครับผมดูได้ครับแต่ห้ามเก็บไปกลับบ้านนะครับผมเพราะว่ามันผิดกฎหมายนะครับผมเนี่ยครับผมเราเพิ่งเห็นนะครับผมอาจจะอยู่ในทะเลลึกครับซึ่งแตกหักออกมาแล้วก็เกิดขึ้นมาบนชายหาดนะครับผมทำให้เราเจอนะครับผม โอ้โหมันเป็นอะไรที่สวยงามมากครับมันอยู่เกาะกันเยอะๆนะมันสวยงามมากเลยนะครับผม อุ้ยเดี๋ยวเราไปดูสองคนกันต่อว่ากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ กำลังเล่นดินโคลนกันอยู่อีกแล้วครับผม ไม่ได้ไปไหนเลยครับ เล่นดินโคลนกันอยู่ บรรยากาศก็ร้อนแดดนะครับ เนี่ยครับเนี่ยครับอุ้ย สองคนเนี่ยเริ่มดำแล้วครับผมเล่นน้ำทะเลดำแล้วครับผมโอ้โหบางคนเขาทาครีมกันแดดมาดูสิครับน้องๆคนนั้นครับทาครีมกันแดดมาหน้าขาวเลยนะครับผมแต่เราไม่มีครีมกันแดดนะ เราดำเลยครับผมให้เขารู้ว่าเรามาเที่ยวทะเลนะครับผม